กระแสตอนเนี้ยยายยายมารีม่าแพร่คือดีที่สุด
ใช่ใช่ หนูอะ
แต่อย่าลืมว่ามารีม่าก็ไม่ได้นำยายลำปางขาดซะทีเดียว
ใช่ พี่หนูแบบหนูหนูแบบ
หายใจต้นคอกัน
หนูแบบหนูแบบมึงมึงมึงตีขึ้นมาเสมอเลยอ่ะตีขึ้นมาแบบจนจนเราอ่ะอยากจะให้เพื่อนมากแบบอยากจะดึงเพื่อนเข้ามากแต่เรากลัวใจอ่ะว่าตอนที่เพื่อนเข้าไปใน top สิบอ่ะแล้วเพื่อนจะปาดคอตัวเองอ่ะพี่ปอเปี๊ยะโดยการแบบตอบคำถามแล้วคนนึงมาแย่งซีนเพื่อนอ่ะ อันนี้คือความคิดหนูนะ เพราะหนูกลัวว่าวันเพราะหนูกลัวว่าวันที่เพื่อนจะต้องพูดต้องยืนในอยู่ใน top สิบแล้วตอบคำถาม แล้ว เราเพื่อนประหม่า เราเพื่อนไปไม่ถูกแล้วเพื่อนพูดวนแล้วเพื่อนจบไม่ได้แล้วพูดแล้วเพื่อนพูดแบบไม่เขาเรียกว่าเกินเวลาหนูกังวลกับเพื่อนตรงเนี้ย
Jusque moi.
หนูเลยบอกว่าหนูส่งข้อความ
นี่ก็เคยบอกมาบอกว่ามา
มา
มาเธอต้องเธอต้องเลิก ติดการพูดแบบยันคางแบบ เอ็ม ซี
ใช่ เราส่งข้อความหามาริมาแล้วบอกว่ามาหกปีพอนะปีนี้มงได้แล้ว ไม่ต้องมาแล้วนะเจ็ดปีหก
โอ้โห
ปีพอแล้วมงได้แล้ว
อันนี้เพื่อนเพื่อนยิ่งกดดันเลยอ่ะ
แล้วบอกว่าแบบ เราแบบว่าเรา หนูแบบหนูไม่อยากให้เพื่อนอ่ะ หนูอะไม่อยากให้เพื่อนแบบ
Thomas, s'il te plaît.
เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ ไปปาดคอ
ไม่อยากให้เพื่อนหักแล้ว
ตัวเอง ด้วยความประหม่าของตัวเองอ่ะพี่ปอเปียะหนูเลยแบบไม่กล้ายกให้เหมือนมาริม่าเหมือนเหมือนตอนปีของพี่พี่ออยอ่ะเพราะพี่ออยเขานำโด่งมาคนเดียวอ่ะตอนภาคเหนือ พี่เข้าใจไหม
เข้าใจ
ใช่หนูเลยแบบ เออไม่ใช่ว่าแบบไม่รักเพื่อนนะแต่ ฉันกลัวว่าถ้าเธอเข้าไปในสิบอะแล้วคนอื่นเขาจะมาปาดคนอื่นเขาจะมาปาดปาดเธอเพราะอย่าลืมว่าพิจิตรอะมันก็สวยนะพี่ พะเยามันก็เดินดีนะพี่
จิตสวย โอ้ยพะเยาสวยมาก
ลำปาง
น้ำมีจังหวัดหนึ่งวันเนี้ยชายมากเลยอะรอบกาล่าวันเนี้ย หน้า
ทำไมอะ
หน้างานชายแบบขนลุกอะ คือยายชมพูเชียงใหม่นะ
เขาเดินดีตั้งแต่รอบ
สวยชิบหายอะ วันเปิดตัวมงก็เดินดีด้วย
หนูเลยแบบ หนูเลยบอกให้เพื่อนว่าแบบมีสตินะมึงมีต้องมีสติเลยต้องแบบ ไม่อย่าบอกว่าแบบตื่นเต้นเรื่องการตอบคำถามนะเพราะว่าหกปีแล้วต้องมีสติแล้วไม่ต้องมาเจ็ดปีแล้วหกปีพอเอามงกลับบ้านได้แล้วหนูพูดกับมันอย่างเงี้ยพี่ เพราะว่าเราก็เป็นรุ่นพี่เราพูดอะไรมากกว่านั้นไม่ได้ไงพี่ปอเปียะ เราแบบอยากให้เพื่อนแบบเราเราไม่ใช่เจ้าของเวทีนะเราไม่ได้เป็นคนเลือกนางงามแต่เราพูดในฐานะเราเป็นเพื่อนเราแบบว่ามีสติได้แล้วเพราะว่าเราไม่ต้องห่วงเรื่องหน้าตาเรื่องการเดินเรื่อง
เข้าใจ
performance หนูไม่ห่วงอะไรมากเลย
ใช
หนูห่วงคนจะมาปาด
่
มาปาดแบบ
สมมุติ
เค้กอะ
สมมุติสมมุตินะสมมุติแบบจินตนาการนะตอนนี้กำลังคัดสิบเข้าห้าปุ๊บประกาศควีนภาคคือ อ่ะอ่ะสมมุตินะอันนี้เรื่องเป็นเรื่องสมมุตินะอีสานประกาศไปแล้วเป็นขอนแก่น เหนือประกาศไปแล้วเป็นลำปางกลางประกาศไปแล้วเป็น เป็น อ่างทอง อ่ะใต้ใต้ประกาศไปแล้วเป็นยายไฮดี้อ่ะแล้วเหลืออีกอันนึงเป็นบอสชอยส์อ่ะแล้วคนที่เหลือคือมารีม่า อิงฟ้าอย่างเงี้ย เธอมันจะเป็นอะไรที่ปวดตับมากเลยนะ มันจะบีบหัวใจมากเลยนะ <laughs> แค่พูดแค่นี้ยังเครียดแล้วอ่ะ